สะดวกครับ มันก็ย่นไปหลายกิโลแล้ว
ก็สะดวกดีครับ
ค่ะ
ทางมันสี่เลนวิ่งง่ายกว่าครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราไปสายยะรังอะไรพวกนี้มันสวนกันแล้วก็มันจะ
ค่ะ มันอันตรายใช่ไหมคะ
อันตรายกว่าครับผม
ค่ะ
นี่คือเสียงตอบรับของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 418 สัญจรไปมาเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของจังหวัดชายแดนใต้จุดเด่นของถนนสายนี้เป็นถนนสี่ช่องจราจรที่สมบูรณ์แบบเป็นสายแรกของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และนับได้ว่าเป็นถนนสายหลักที่ทุกคนให้การตอบรับและมีความเชื่อมั่นต่อความปลอดภัยรวมถึงในเรื่องของการประหยัดทั้งเวลาและระยะทางโดยเฉพาะหากพูดถึงความมั่นใจในการเดินทางแล้วในด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนั้นจะมีกำลังพลจากหน่วยกองพันทหารม้าลาดตระเวนที่ 127 คอยลาดตระเวนคุ้มครองป้องกันภัยและอำนวยความสะดวกตลอด 24 ชั่วโมง
เส้นทางหมายเลข 418 นี่ถือว่าเป็นเส้นทางสายยุทธศาสตร์ที่ประชาชน ใช้สัญจรไปมาในเรื่องของความ อบอุ่นแล้วก็ความ ปลอดภัยในของภารกิจของเราเนี่ยนอกจากเราจะตั้งจุดตรวจด่านตรวจตามด่านตรวจแล้วเรายังตรวจอย่างเข้มงวดแล้วก็เพื่อให้ประชาชนที่สัญจรไปมาเนี่ยได้รับความอุ่นใจในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนนะครับเราก็ได้ปฏิบัติภารกิจในเรื่องเกี่ยวกับช่วยเหลือประชาชนที่ เกิดอุบัติเหตุตาม ในขณะการสัญจรไปมาผ่านนะครับสองข้างทางทั้งในเวลาและเวลากลาง
จากสถิติที่ผ่านมาของกองพันทหารม้าลาดตระเวนที่ 127 ยานพาหนะที่สัญจรไปมาบนเส้นทาง 418 พบว่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะเวลากลางวันมีการสัญจรมากกว่ากลางคืนเฉลี่ยถึงวันละ 7,000 คัน ประชาชนส่วนใหญ่ที่ใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 418 นี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าประหยัดทั้งเวลาค่าขนส่งสะดวกรวดเร็วและที่สำคัญมีความปลอดภัยสูง
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดีครับ
ค่ะ
เส้นทางก็สะดวก
ค่ะ
ปลอดภัย ทางก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าก็ประหยัดน้ำมันขึ้นมาเยอะครับ
ความสำเร็จของการสร้างทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 418 มิใช่อยู่ที่ความทันสมัยของถนนที่มีความสมบูรณ์แบบตามมาตรฐานของเส้นทางเพียงเท่านั้นหากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้สึกยินดีร่วมกันต่อบทพิสูจน์ถึงความตั้งใจจริงของเจ้าหน้าที่และทุกภาคส่วนที่ต้องการสร้างความเจริญและการพัฒนาสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนเปรียบเสมือนของขวัญชิ้นพิเศษที่ทุกภาคส่วนตั้งใจมอบให้เพื่อเป็นเส้นทางสู่สันติสุขใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้สืบไป